มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปดูความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่เกาะสตูลค่ะ หลังจากที่สะพานปูนที่เขาใช้สัญจรร้าวผุพัง ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุ คือจะมีเด็กเนี่ยร่วงหล่นไปในทะเลบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยยิ่งจะเกิดความเสียหายตามมาหลังจากนี้อีกมากทีเดียว ตอนนี้ก็เลยต้องร้องขออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการซ่อมแซมให้หน่อย เพื่อให้ชาวบ้านที่นั่นมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น คำร้องขอนี้จะเป็นจริงหรือไม่ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือเร็วขนาดไหน ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชาวบ้านกลางเกาะชายแดนไทยมาเลเซีย ร้องทุกข์สุดจะทน ใช้สะพานท่าเทียบเรือรอวันถล่มเด็กตกเป็นเหยื่อ2รายแรก โชคดีบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเกิดเหตุที่บริเวณท่าเทียบเรือบนเกาะปูยู หมู่ที่ 3 ตำบลปูยู อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นท่าเทียบเรือติดชายแดนไทยมาเลเซีย ชาวบ้านบอกว่า ขณะนี้ชำรุดทรุดโทรมมาก รอเวลาพังถล่มลงมา เนื่องจากแผ่นปูพื้นที่ถูกน้ำทะเลกัดกร่อน พังเหลือแต่โครงเหล็ก
สะพานก็สร้างนานแล้วมันชำรุดลงมันยุบลง ทีนี้ก็มีเด็กมาตกเบ็ด เด็กก็ตกอันนี้มันยุบลงพาเด็กไปด้วย ทีนี้พอดีชาวบ้านกลับมาจากประมงได้ช่วยลอยไปถึงนู่นเลย
จากรอยร้าวสภาพหน้าหวาดเสียว และอันตรายเสาด้านล่างหัก ชาวบ้านหวาดวิตก และกังวลเกิดอันตรายกับชาวบ้านที่ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้ในการออกหากิน เลี้ยงปากท้อง เพราะเป็นอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงของชาวบ้านบนเกาะแห่งนี้ จึงได้ออกมาร้องผ่านสื่อ ให้ผู้รับผิดชอบมาช่วยแก้ไข
มันยุบแล้วก็ยุบมันหักด้วยข้างล่างนั้น จนว่าจะเดินก็กลัวๆแล้วตอนนี้ ไม่ใช่แค่ขึ้นปลานะขณะว่าเดินก็กลัวแล้ว ช่วยเหลือตรงนี้แหละเพราะชาวบ้านมันเดือดร้อนจริงๆหน่วยงานไหนก็ได้ที่ช่วยได้นั้นมาช่วยด้วยเพราะชาวบ้านมันเดือดร้อนตรงนี้
สะพานท่าเทียบเรือที่เกาะปูยูมีด้วยกันทั้งหมด 5 แห่ง โดยแต่ละแห่งอยู่ในสภาพทรุดโทรมด้วย ก่อสร้างมานานนับ 20 กว่าปี โดยไม่มีการบูรณะดูแล เนื่องโดยติดกฎหมายป่าไม้ที่ไม่อนุญาตให้ท้องถิ่นที่พร้อมเรื่องงบประมาณในการซ่อมแซมเข้ามาดูแล ได้ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามหมู่เกาะแก่งซึ่งเป็นผู้ใช้สะพานในชีวิตประจำวันต้องเสี่ยงชีวิตไม่รู้ว่าวันไหนที่จะเป็นคิวของตนล่วงหล่น วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งซ่อมแซม และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ